กำลังไปดูหมีค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปนู่นก็ยังมีเยอะนะคะ
ตัวนี้กำลังหลับอยู่ นอนเหวยจิ๋วเลยครับ
มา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 
ไอ้จิ๋วเดินมาแล้วครับ
เอ็งอ่ะมาจริงๆใส่ไม่
เอ้ย
ข้างในมีอะไรอ่ะ นู่นนู่นนู่นตัวนู้นนอน
อ่ารู้สึกก็จะไปแล้วตอนนี้ เด็กคนแล้ว แหม่ นี่นะครับดูดู ก็เหมือนกับหมาบ้านเรานะครับพวกนี้
นอนกินเลยนอนกินเลยนอนกินเลย
<laughs> อร่อยเขาแล้วฮะ
หอบกินใหญ่เลย
อาหารเสฉวนนะครับ
ถ่ายอย่างนี้ครับเนี่ยคนไทยทำสารคดี
ครับแล้วแล้วไม่ทราบว่าอาหารนี่เป็นอาหารประเภทไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะใช้ ไดมอนด์นะครับไม่ใช่
อ๋ออ๋อครับเอาห้ามโฆษณาครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ครับขึ้นค่าโฆษณา รู้สึกว่าจะเป็นอาหารเสฉวนนะครับที่ที่กินอยู่นี่ เนี่ยฟันผุด้วยนะครับ ครับสำหรับหมีตัวนี้มีชื่อว่าหลิงหุยนะฮะ
เนี่ย
หลิงหลิงหุย หลิงหุย สำหรับทางด้านหลังนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นสัตว์ประเภทที่ว่าขี้เกียจที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่ามีเวลา สิบสี่ ชั่วโมงในการกินแล้วก็ สิบ ชั่วโมงในการนอน อันนี้อันนี้คือเวลาต่อวันของเขานะครับ แล้วก็ว่างๆเขาอาจจะต้องเอ่อ มีอาหารหลักก็อาจจะเป็นประเภทพวกเห็บหมัดนะฮะ
นะครับ มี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 ฝรั่งมาจะคุยกับคุณเพโตนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้จะมีเป็น veterinary training ครับมาสักครู่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ครับสำหรับนี่ก็เป็นเอ่อหมีเข้าใจว่าเป็นหมีตุ๊กตานะฮะเจ้าหน้าที่เขาเอามา
ก็ผมมาอีกแล้วแหละครับ เดี๋ยว
อ่าอ่าเขาเชิญครับ เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ก็ซื้อมาจากราชบุรีฮะมามาวางไว้
อันนี้เป็นพ่อ
เพราะว่า
ช่วงช่วงกับหลินหุ้ยนะครับเป็นตัวตัวพ่อเลยครับเนี่ยหรือว่าเป็นอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ครับแต่เนี่ยกำลังรับ
โอเคครับโอ้นี่นายสัตวแพทย์พูดเองนะครับผมเชื่อนะเนี่ย นายสัตวแพทย์พูดเองเนี่ย นอนอิงกันสี่ตัว อ่าสำหรับเจ้าหน้าที่จีนคนนี้กำลังชั่งนมอยู่ นะฮะเข้าใจว่าน่าจะเป็นนมตาหมีนะครับ เพราะนมตาอื่นนี่คงกินไม่ได้ นี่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 เป็นไอ้นั่นนะฮะเด็กแรกเกิด ตู้นี้ใช้ตู้ชนิดเดียวกับในโรงพยาบาลเลยนะครับ อันนี้นะครับ
No no ไม่ต้องไม่ไม่เป็นไร
อ่าตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าจะทำผิดมาค่อนข้างร้ายแรง เนี่ยฮะก็เลยต้องอุ้ยตกใจ
ตกใจ เออ มันดุไงมันกลัวคนจะมาทำแม่มัน
อืม
เออนี่ไงเห็นไหมเราเห็นแล้วเร็วๆจะถ่ายหน่อย อุ้ยดูที่น่ารักจังโอ้ เห็นไหมลูก
หมีกินนมครับเนี่ย
เออเนี่ยเรามีโอกาสได้เห็นทีหลังมีเห็นไหมเออดูสิน่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ
แต่ก็น่าสงสารนะครับเพราะว่าแม่ตอนนี้ติดคุกอยู่ <laughs> อันนี้อันนี้ผู้คุมพยายามจะให้นมลูกครับ
ไม่รู้เขาให้อะไรกินเนาะหน่อไม้หรือเปล่าเนาะแท่งหนึ่งอะโยนไปให้
อืม
แม่กิน
ครับอ่านี่กินนมแล้ว เหมือนเด็กเลย
นี่ดูอย่างที่ประเทศไทยที่นะที่เชียงใหม่มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ลูกเอาไปเลี้ยงตั้งยี่สิบปีเนี่ย ดูดิลูกเห็นไหมทำไมเขาให้กินนิดเดียวเองอะเนาะ
ให้กินเยอะๆเดี๋ยวแม่มันรู้อ่ะ แม่มันรู้
นี่ฮะ
น้ำปิงมีแฟดไหมไม่อยาก เราช่างเลยช่างน้ำหนักเห็นไหมเช็คตลอดเลย
แม่หมีตัวนี้ใหญ่มากเลย
แต่คิดว่าเขาไปกดเจอ กดเจอนี้ก็จะเป็นบ้านโลก
เออลูกหมีกำลังเข้าหาแม่แล้ว เนี่ยแม่ก็จะฆ่าอุ้มลูกไป สำหรับตัวนี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นแพนด้าแดง นี่นะครับ น่าควรจะเป็นหมีแพนด้าแดงนะครับ กำลังกำลังขี้อยู่ครับ
ฮัลโหลหันหน้ามาหน่อย
ดูที่ตูดนะฮะ
หันหน้ามาหน่อยแล้ว
แพนด้าขี้ก็ไม่ได้ นี่นะครับก็จะมีพักพวกอยู่บนต้นไม้ด้วย สังเกตจุดแดงๆนะครับ
มันเหมือนแมวไงนะ
อ่าเหมือนแมวฮะนายสัตวแพทย์บอก สัตว์สปีชีส์เดียวกัน อันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์หมี หมีแพนด้า ทำจากทองสำริดนะครับเอ้ยทำจากปูนแต่ว่าทาทองไว้ครับ รู้สึกตอนนี้อนุสาวรีย์หมีกำลังขายดี คนเข้ามาชมกันเยอะ ออกครับที่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเราก็คงออกจากนี้ นี่เป็นหมีแพนด้านะครับ อันนี้เป็นเสื้อของไทเฮานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อมังกรฮองเต
เที่ยวเรา
เอ่อไม่ทราบว่าแม่ช้อยนางรำชิมแล้วเป็นไงบ้างครับคุณสติ
ผมหมอดำชวนชิมนะครับกินไปด้วยเลย
ครับ
แล้วก็มาดู นี่ไม่นี่จะไม่มีหมูเลยนะครับมีแต่เนื้อ เพราะว่าคนที่มาด้วยกับผมเนี่ย ทานหมู ครับก็เลยต้องไม่กิน
ช่วงต่อไปขอเชิญคุณสันตินะครับ
เอาหัวมันออกก่อนนะตัวนี้จะเป็นมันจะกินไม่ได้นะจิ้มไม่ทำให้จากเมืองไทย
เอ่อ
น้ำจิ้มจะไม่อร่อยเท่าไหร่ แล้วก็กินกันเลยนะครับ กินไม่ได้ก็เอาก้างออกก่อนนะ นะครับอยู่นะครับ เป็นวิธีการกินที่แบบจะอร่อย
เป็นไงบ้างครับคุณสันติ
อันนี้ น้ำจิ้มจากเมืองไทยนะครับอร่อย ไม่ได้นะครับ
มันทำหน้าไม่ค่อยอร่อยเลยอะเอาใหม่ cut
ตาม
action
ไปกันที่นะครับขนาดน้ำส้มเขาก็อร่อยนะครับเพราะว่าเราหิว น้ำส้มเขาจะอร่อยนะ หิวหิวหิว หิวนะครับ เรากินกันมา
cut
จาน
บรรยากาศยามเช้านะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะเอ่อกระเป๋าที่ถือไปเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อน
ตลาดใต้ดินนะครับอันนี้ใต้ดินจริงๆเลยข้างบนเป็นถนนนะ จริงๆแล้วควรจะเรียกว่าตลาดใต้ถนนมากกว่าครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศโรงแรมที่เราพักอยู่ นะฮะโรงแรมที่เราพักอยู่เมื่อคืนก็นอนอยู่ชั้นสิบห้า บนนู่น นะฮะ นี่เป็นย่านสี่แยกไฟแดงนะครับก็เป็นย่านที่ค่อนข้างเจริญที่สุดของ ของเฉิงตูฮะ นะครับเพราะว่าความเจริญนี่ดูได้จากทางด้าน ร้าน เค เอฟ ซี ตรงนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านค้าภาย นี่ฮะใกล้ๆกับโรงแรมที่เราพักอยู่ นะครับสังเกตว่ามีแต่ห้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอ่อ
ให้ขึ้นรถเลย
ถ่ายกับรูปหมีแพนด้าที่บริเวณหน้าโรงแรมนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าภัตตาคารนะครับที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ บริโภคอาหาร
โอเคพูดมาทั้งหมดแล้วเข้าใจรู้เรื่องแล้วก็ขอบคุณ
แต่เป็นก็สะอาดมากเลยใหม่ไม่ทำใหม่
อืม บรรยากาศภายในสนามบิน นะฮะ นี่ครับเครื่องบินลำนี้